ขอบคุณมากครับ ขอทีมงานท่านใดสัก 4-5 คนมาช่วยกันรับพุ่มหน่อย
ช่วยน้องก็ได้
นี่ขอ
ไล่
สองพุ่มหน่อยนะครับ
จะได้เป็นน้ำตกกันแล้วมาแจกกันก่อน
แล้วคนที่เหลือไม่หาของกินเลย
เอาที่สบายใจเลยป้าจ๋า ป้าจ๋าเอาที่สบายใจจ้ะ
นี่
หมด
ไม่เอาถุงนี้เขาไปเลย
หมดไวนะ
เออ
แล้วเราจะหนี
ไม่ค่อยไปเมื่อกี้อ่ะไม่มีแล้วย่า ให้แค่คนละอันที่ร้านขายไปต่อแถวเอง
ให้อะไร
ต้องคนอ่ะ
มาใคร อะไร
แม่เขาใส่ไปตรงนู้นเปล่า
เชิญมาย้ายอ่ะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวถวาย พระทหารเดี๋ยวพระได้ไปฉันทหารเลย ตอนนี้ได้เอาไปให้โยมเอาไว้พอดีมา
โอ้หมาปะ
ฮัลโหล
ครับหลังจากนี้นะครับเราร่วมกัน ถวายทาน พระ ของกันก่อนนะครับ
ของมาขายกัน เอ๊ะ หืม หืม ไอ้ น้องกลัวน้องกลัว น้องกลัวเลย น้องกลัวเลยลูกเลย แอบมิดเลย นี่ก็มาดมอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หืม หืม น้องกลัว งับแล้วอ่ะ นี่กลัวเลยหืม ไม่กลัวค่ะเหรอ เรียกแม่ตีมันเรียกตีมันเลย อืม อืม
โย ถวายพระทหารกันเนาะ
กินนะ ติมมาลูก อ่ะเร็ว
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติมไหม กินป่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตีนหกใส่โทรศัพท์เหรอ
มานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ
เรือน้ำ
ภิกขุสังฆัสสะ
น้ำที่แก้ว
โอโณชะยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ
เรือแก้วน้
ปะฏิคคัณหาตุ
ำหิ้วน้ำเหรอ หิ้วน้ำเลยไปเดี๋ยวกลับละ
มาหารัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ไม่เห็นเลย มีเสื้อผ้ามาแจก เด็กๆ
น้องเองไหมอ่ะ
ไม่ขา
เอาลูกมาเลยจ้าจะได้หมดไปมาลูกมาเลยเลยจ้า ไม่มีเรามีอะไรช่วยดี ช่วย มาชนเดี๋ยวไอ้ไม่ใหญ่หมดหรอ
โอ้น้ำยาน่ากิน
น้ำยาถ้วยหนึ่ง
ไม่มีแล้วหมด
ลูกชายให้อยากให้เอง เขาอยากให้ลูกชายอยากให้ไม่ต้องนะ
ครับ เดี๋ยวที่ปี
ไม่มีใครอยู่นะ ไม่ต้องพูดยายๆหรอกเขานอนอยู่ในห้อง
นัดกลับกันไปครึ่งแล้วคน เหลือเต็ม
โมแม่
นี่อะไร ต้มกับไข่ ขอถ่าย <laughs> ถ่ายต้มเลย โอ้เต็มหม้อเลย เดี๋ยวค่ะ ขอถ่าย หยุดไม่ทันเลยแม่ค้า
ที่ปลูกอ่ะ40-50 ต้น
นี่เลย เลิศเลิศเลิศ
ได้เลยครับ หยิบได้เลยครับ
หนังปลา
ทอดมันต้องรอหน่อยนะฮะ
นี่อะไรหนังปลา
ใช่
โอ้ช่อง
ได้มาระยะ ได้ปะยัง ทันเดย์ไอ้มิกอยู่ไหนเนี่ย มีเปล่าดูดิฮะ ดูดิอยู่ตรงไหน
ทอดเป็นไส้
ถ้าไปดูน้องก็นะ ไอเนี่ย
น้ำ นี่อะไร
ร้อนมันร้อนพอไหมเนี่ย
โอ้นี่ป๊อปคอร์น
ทางท้ายนู้น
เอาป๊อปคอร์นดีกว่า
เป็นไฟไป
106
ไหม
มันง่ายแล้วไหม
เขาทำป๊อปคอร์น
อ่ะไป
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาเก็บขึ้นรถแล้ว
อ่ะไปไปไป
แถวยาวเลย
ก็ไม่ให้ทราบว่านกยังนกเอานกอะไรเยอะแยะ
แล้วได้กินอะไรไปมั่งอ่ะ
หลายอย่าง
โอ้ไอติมล่ะ
กินไปประมาณ10 อย่าง
เหรอ อืม
กลับแล้ว พ่อค้าจะกลับแล้ว อันนี้เขา อุ้ยกระจกอุ้ยกระจก
ได้อยู่เขามองอยู่เขามองอยู่
เก่งเหรอ
คนขับจะต้องเก่ง
ซอกนิดเดียว
อืม
โดนกระจก
หมดไหมอ่ะ
น่าจะไม่ถึงเราแล้วมั้งเขาเก็บเหรอ แม่ค้าไม่เนี่ย
รอแป๊บนึงยังไม่หมดเลย
เนาะ
รอไหมคะรอไหม
รอก็5 นาที
มันไหม้ทำไมถึงไหม้
รอนะคะ
เอาข้าวโพด ขอบคุณครับด้วยไม่ใช่รอลูก เข้าแถวแล้วก็มาขายตัวขอบคุณครับ ถึงเนี่ยป้า
ยังว่า
ได้อีกสองถุงเอง
ยังว่า
เราได้
<laughs> รอบที่สามไม่เป็นไรนะไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ได้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่
ได้ทุกคนนะต้องรอ
<laughs> รอ ขอบคุณค่ะได้แน่วันนี้
ตอนนี้ยอดรวมนะครับยอดรวมพอคร่าวๆนะครับ ที่เช็คตามยอดที่แจ้งมานะครับ 423,636 บาท 75 สตางค์
ในวันที่9
ยอดคร่าวๆนะครับ
เขาแจกยัง